เปิดประวัติก้อง สมเกียรติ จันทราจากชาวไทยคนแรกใน MotoGP สู่ชาวไทยคนแรกใน World Superbike เรื่องราวเป็นยังไง MotoRival จะพาไปดูกัน และแล้ววันที่แฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยไม่อยากเจอก็มาถึงเมื่อก้อง สมเกียรติ จันทรานักแข่งชาวไทยคนแรกที่ได้ขึ้นมาต่อสู้ใน MotoGP ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะไม่ได้ไปต่อกับเวทีรถสูตรรายการนี้ แต่อนาคตของมอเตอร์สปอร์ตไทยนั้นยังไม่จบ เพราะเส้นทางของนักแข่งมากฝีมืออย่างก้องยังเปิดกว้างเสมอ เพราะวันเดียวกันก็มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าเขาจะได้เข้าไปต่อสู้ในเวทีรถ production อย่าง World Superbike แถมยังได้เข้าไปเป็นนักแข่งทีมโรงงานด้วย วันนี้เราเลยจะมาย้อนดูกันว่าเส้นทางชีวิตของนักแข่งอย่างก้องนั้นเป็นอย่างไร ก้อง สมเกียรติ จันทราเกิดที่จังหวัดชลบุรี เขาเริ่มต้นชีวิตนักแข่งด้วยวัยเพียง 9 ปี ด้วยการสนับสนุนจากครอบครัวทำให้ก้องได้เข้าเรียนและแข่งขันในรายการภายในประเทศภายใต้สังกัดของ Honda Thailand เส้นทางการแข่งขันในระดับโลกนั้นเริ่มต้นขึ้นในปี 2014 เมื่อก้องได้กลายเป็นนักแข่งในรายการ Asia Talent ครับสามารถคว้าแชมป์สนามครั้งแรกของตัวเองมาได้ในปี 2015 และกลายเป็นแชมป์ประจำฤดูกาลในปี 2016 ส่งผลให้ประตูระดับโลกเปิดกว้างขึ้นกว่าเดิม ในปี 2017 ก้องได้ย้ายไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่าในฝั่งยุโรปอย่าง FIM CEV Moto3 Junior World Championship กับผลงานที่สามารถทำได้อยู่ในกลุ่มกลางค่อนไปทางหัวแถว แต่ตั๋วทองคำที่เป็นการเปิดตัวก้องอย่างจริงจังคือการได้รับสิทธิ์ wild card ไปลงแข่งในรายการ Moto3 ร่วมกับนักแข่งระดับโลกตัวจริงในไทย GP 2018 กับสุดยอดผลงานการจบการแข่งขันในอันดับที่ 9 นำหน้านักแข่งเต็มเวลาหลายคน ด้วยผลงานที่ว่านี้ก็ทำให้ Honda ตัดสินใจดึงก้อง สมเกียรติ จันทราข้ามรุ่นเข้ามาเป็นนักบิดในรุ่น Moto2 แบบเต็มฤดูกาลทันทีในปี 2019 แต่เส้นทางการแข่งขันในระดับโลกบอกตามตรงว่าไม่ราบเรียบเหมือนฝัน เพราะผลงานของก้องใน 3 ฤดูกาลแรกนั้นเรียกได้ว่าไม่ดีนัก เพราะส่วนใหญ่จะจบการแข่งขันในช่วงกลางค่อนไปทางท้ายแถว แต่จุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับก้องและแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยทั้งประเทศเกิดขึ้นในฤดูกาล 2022 ในรายการอินโดนีเซียน GP ที่ก้องสามารถต่อสู้กับคู่แข่งระดับโลกจนสามารถขึ้นมาครองตำแหน่งผู้นำและจบการแข่งขันไปด้วยชัยชนะครั้งแรกของตัวเอง และของชาวไทยในระดับกลางปีและคว้าชัยชนะอีกครั้งในปีถัดไปในรายการ Japanese GP ทำผลงานปิดฤดูกาลในช่วงนั้นในตำแหน่งกลางค่อนไปทางหัวแถว ส่งผลให้ศักดิ์ศรีของก้องในเวทีโลกตอนนั้นเทียบเคียงได้กับรุ่นพี่อย่างทากากิ นาคากามิที่เป็นแชมป์2สนามและจบฤดูกาลดีที่สุดในอันดับ 6 เหมือนกัน แน่นอนว่าเช่นเดียวกับรุ่นพี่เพราะผลงานที่ว่านี้ก็ทำให้ก้องถูกดึงตัวขึ้นไปให้สูงขึ้นอีก และก้าวสำคัญของวงการมอเตอร์สปอร์ตไทยก็มาถึงเมื่อก้อง สมเกียรติ จันทราถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการว่าจะเข้ามาเป็นนักบิดแบบเต็มฤดูกาลให้กับทีมอิเดมิสึ Honda LCR ในปี 2025 กลายเป็นนักแข่งไทยคนแรกที่สามารถขึ้นมาสู่เวทีระดับโลกอย่าง MotoGP ได้สำเร็จ และเป็นปีเดียวกับที่อดีตเพื่อนร่วมทีมไอโอกุระได้ขึ้นมาด้วยเช่นกัน แต่นี่ก็เป็นอีกครั้งที่โลกเตือนให้เรารู้ว่าการแข่งขันในเวทีระดับสูงสุดของโลกนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะถึงแม้ว่าตัวก้องเองรวมถึงคนที่คอยเชียร์อยู่ข้างหลังจะรู้ดีว่าก้องอาจจะต้องใช้เวลาทั้งฤดูกาลแรกหมดไปกับการปรับตัวให้เข้ากับตัวแข่ง Honda RC 213V ที่มีพละกำลังทะลุ 300 แรงม้า แต่จากผลงานในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลที่รั้งท้ายอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นช่วงจัดอันดับหรือการแข่งจริง ก็ทำให้ทั้งแฟนกีฬาชาวไทยรวมถึงสื่อต่างชาติเริ่มพูดถึงอนาคตที่ไม่แน่นอนของก้อง ซ้ำโดยอาการบาดเจ็บยาวหลายสนามยิ่งเพิ่มข่าวลือเรื่องนี้ให้มากขึ้นไปอีก ถึงแม้ว่าหลังจากนั้นก้องจะสามารถเก็บคะแนนแรกและคะแนนถัดๆไปให้มาเป็นเกียรติประวัติของตัวเองได้ก็ตาม จนล่าสุดในวันที่ 30 กันยายน 2025 ก็ได้มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการจากต้นสังกัดว่าก้อง สมเกียรติ จันทราจะไม่ได้ไปต่อกับทีมเดิมใน MotoGP แต่ถึงอย่างนั้นอนาคตของก้องก็ยังสดใส เพราะตอนนี้มีดีลใหม่ในระดับโลกเหมือนกันมาแทนที่ นั่นก็คือการย้ายไปแข่งขันในรายการฝั่งรถ production อย่าง World Superbike ที่สำคัญคือมันเป็นทีมโรงงานอย่าง Honda HRC อีกต่างหาก และนั่นจะทำให้ก้องกลายเป็นคนไทยคนแรกในรายการ World Superbike พร้อมทั้งยังพ่วงตำแหน่งคนไทยคนแรกใน MotoGP แบบควบคู่กันไปในตัวคนเดียว ซึ่งทางเราก็หวังว่าก้องจะประสบความสำเร็จในรายการใหม่ของตัวเอง และวนอยู่ในเวทีระดับโลกต่อไปยาวๆ
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของ MotoRival ตามที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย